ข้างหน้าต่อไป ทุกคนที่จบไปแล้วผมอยากให้กลับมาดูแล ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีด้วยนะครับดูแล วงการพาณิชย์นาวีของไทยเราด้วย ดูแลชื่อเสียงการเป็นลูกเรือที่ดีของไทยเราด้วย ดูแลคนที่รัก ที่บ้านนะครับแล้วก็ผู้ปกครองที่มาร่วมแสดงความยินดีนี้ด้วย สิ่งที่เราทำงานในเรือ มันจะมีส่งผลให้กับทุกคนนะครับในครอบครัวในตัวเราเอง นะครับรวมถึง วงการของของไทยเราและของประเทศไทย ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับ ทุกครั้งที่ท่านมาในวันนี้ที่ผมมาในวันนี้ ที่ท่านอยู่กันในวันนี้นะครับอยากให้เก็บความรู้สึกตัวนี้ไว้ให้นานนะครับว่าความสำเร็จเรา ได้มาแล้วนะครับก็พยายามจะรักษามันไว้แล้วเก็บมันไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงได้งานที่ดีประสบความสำเร็จที่ดีมีชีวิตที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ดีกับสำหรับประเทศและของวงการพาณิชย์นาวีต่อไปขอบคุณมากครับ
ครับขอกราบเรียนเชิญท่านอธิบดี ได้พักด้านล่างนะครับ เชิญบัณฑิตนั่งครับ
นับเป็นเวลาหลายปีติดต่อกันมาที่ทางบริษัท พรีเชียส ชิปปิ้ง จำกัดมหาชน ถือโอกาสดีในวันนี้ มอบรางวัลเหรียญทองคำซึ่งนับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่มอบแก่นักเรียนเดินเรือพาณิชย์ทั้งฝ่ายเดินเรือและฝ่ายช่างกลเรือผู้มีผลการเรียนดีเด่นตลอดจนมีความประพฤติที่ดีงามและสำหรับปีนี้ก็เช่นเดียวกัน โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณโคคาวีสุดากะ มอบรางวัลเหรียญทองคำของบริษัทพรีเชียสชิปปิ้งจำกัดมหาชนขอกราบเรียนเชิญค่ะ นักเรียนเดินเรือพาณิชย์ผู้มีผลการเรียนดีเด่นตลอดจนมีความประพฤติดีงามมีจำนวนสองรายด้วยกันได้แก่ นักเรียนเดินเรือพาณิชย์ฝ่ายเดินเรือนักเรียนเดินเรือพาณิชย์วันชัยเห็นบริสุทธิ์ นักเรียนเดินเรือพาณิชย์ฝ่ายช่างกลเรือนักเรียนเดินเรือพาณิชย์พหลตั้งพัฒนานันท์ ขอขอบพระคุณคุณโคคาวีสุดาก้าเป็นอย่างมากค่ะ
ลำดับต่อไปครับ เอ่อขอกราบเรียนเชิญ ผู้แทนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับดังรายนามที่จะกล่าวต่อไปนี้มอบช่อดอกไม้และกระเช้ามงคล แสดงความยินดีแก่นักเรียนเดินเรือพาณิชย์ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ขอเชิญผู้แทนนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ที่สำเร็จการศึกษารับช่อดอกไม้แสดงความยินดีจากท่านผู้มีเกียรติตามลำดับดังนี้ครับ
ลำดับแรกตัวแทนจากสมาคมวิชาชีพชาวเรือไทยและสมาคมนักเรียนเก่าเดินเรือพาณิชย์ ต้นกลนพดลแก้วสุวรรณประธานกรรมการสมาคมขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับที่สองสมาคมเจ้าของเรือไทยและบริษัททัวริสเซนกรุงเทพจำกัดมหาชนคุณยอดชายองควัฒนเกษม Marine Operation ของบริษัททัวริสเซนกรุงเทพจำกัดมหาชนขอกราบเรียนเชิญค่ะ และลำดับสุดท้ายผู้แทนนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ นักเรียนเดินเรือพาณิชย์อภิวัฒน์จันทเขตหัวหน้านักเรียนเดินเรือพาณิชย์รุ่นที่สามสิบเจ็ด
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติตัวแทนจากบริษัทต่างๆศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่ร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ด้วยครับ โอกาสนี้ผมขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีท่านผู้บริหารระดับสูง ตลอดจนตัวแทนจากบริษัทต่างๆและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลามาร่วมพิธีมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนศูนย์ฝึก พาณิชย์นาวีที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับ
ท้ายสุดนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมเจ้าท่าท่านรองอธิบดีท่านผู้บริหารระดับสูงท่านผู้อำนวยการศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีตัวแทนจากบริษัทต่างๆตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมกันถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมทั้งขอเรียนเชิญรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันท้ายสุดนี้ดิฉันและอาจารย์เทพฤทธิ์ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จในทุกๆด้านและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอ
ภาพนี้แหละเป็นความทรงจำที่จะอยู่ใน ช่วงที่ตลอดมาครับผม นี้นะครับ เรานะครับผม เราเป็นผอถ่ายตรงนี้ก็ได้ครับ
โทรศัพท์ไม่ต้องยื่นเข้าไปเยอะนะครับ
นี้ ทีวีอยู่มากผม ถ้าทำที่ร่วม
โอ้ย
ที่เขา
ตอนนี้โทรศัพท์ขวางหน้าน้องๆหมดเลยนะครับ
ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายที่แล้วนะครับที่แล้วก่อนถ่ายรูปครับ ที่แล้วก่อน ถ่ายรูป ที่แล้วก่อนนี่ไว้ครับ นะมันไม่ใช่
โทรศัพท์ไม่ต้องยื่นนะครับเอามาใกล้ๆค่อยถ่ายโทรศัพท์นะครับ
พี่นะครับที่เรียนมาครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อของเขาคุณพี่ครับผมก็ถูกน้องนะครับผม ที่เรานะครับ ที่เรา ตอนนี้ ไปแล้ว ในรุ่นตอน ตอนนี้ ขอเลยนะครับขอให้รอยยิ้มแววตาที่สดใสนะครับ ขอเรียนที่ได้ ครับผม เดี๋ยวนี้ ในการที่ ที่ ในบ้านนะครับ ที่ว่า จะร่วมบริจาคได้ผมได้
แอม
ไม่สร้างแค่เรือครับแต่เราสร้างสุขภาพอยู่เราสร้างสุขภาพที่ดีครับผม เราสร้าง
โอ้โหเขาอยู่ฝั่ง โอเคเดี๋ยวมาน้องอย่าเข้ามาหนึ่งช่องโอเคครับอย่าเข้ามาโอเค เอาโอเคแถวสาม แถวสามฟังพี่นะ แถวสามนะ เบียดไหม ตรงนี้เบียด ขยับมานิดนึงขยับนิดนึง ไปบนนะครับน้อง น้องคนไหนยังไม่ได้ชำระค่ากรอบรูปค่าถ่ายรูปนะครับ